สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จะพาเอากบออกจากไงค่ะ กบหรือกบจำศีลเนาะค่ะ มื้อนี้ได้ฤกษ์ได้ยามที่ตาลคิดว่าน่า น่าฝนน่าจะหมดแล้วล่ะค่ะ ฝนน่าจะหมดแล้วล่ะ ก็เลย เอ้ย หนาวน่าจะหมดแล้ว ก็เลยจะเอา เอาน้องออกจากไงบัด เตรียมขุนค่ะ ขุนเพื่อ ขุนเพื่อ อ่า ไว้เอาฮวกผสมพันธุ์เนาะค่ะ นี่ค่ะ ก่อนอื่นเราก็เปิดน้ำใส่ให้น้องเลยค่ะ ให้น้องออกมาค่ะ พอน้ำท่วมน้องก็จะออกจาก จากไงค่ะ มันพอออกแล้วแล้วเนาะค่ะ อันนี้เราเห็นบ่ออกมาแล้วค่ะกำลังจะแล้ว อันนี้น้องกบนี่ตามเฮ็ดนำกันหมดเด้อค่ะก็เฮ็ดนำกันหมดจั่งใด โอ้ เสียงหมาเห่า โอ้ เสียงหมาเห่าดังสนั่นเลยค่ะ ก็คือว่า ตานั่นเอาทั้งตัวผู้ตัวแม่ผสมเอาเอาไว้ค่ะกกเอาจำศีลนำกันนะค่ะ ใส่บ่อเดียวกัน มาทีนี้ตาก็สิเอาน้องออกจากไง พอเอาน้องออกจากไงแล้วแล้ว ตาก็จะแยกผู้แยกแม่ค่ะ เพื่อบ่ให้น้องไข่ผสมพันธุ์กันนะค่ะ เพราะว่านี่จั่งซี้พอเอาน้ำใหม่ใส่จั่งซี้น้องก็สิผสมพันธุ์กันโลดนะค่ะ บางตัวจะมีไข่ในท้องแล้วนะค่ะ ไข่แก่แล้วบางตัว พอถ้าเราเฮ็ดแบบใดเราจั่งสิบ่ให้น้องไข่ออกก่อนก็คือต้องแยกค่ะ แยกแยกออก แยกออกจากกันค่ะ ตัวผู้กับตัวแม่ค่ะ เบิ่งไปอีกค่ะ ถ้าเบิ่งตอนแล้วพู้นเนาะค่ะ ว่าใส่น้ำปานใดน้องสิออกตอนใดเนาะค่ะ น้องกำลังออกมาแล้วค่ะ นี่กำลังออกมาแล้วค่ะ เริ่มออกมาแล้วกำลังออกมาค่ะ ออกมาแล้วสองตัวสามตัวค่ะพู้นตัวหนึ่งมุดอยู่พู้นพู้นค่ะตัวหนึ่ง นี่นี่ออกมาแล้วสองตัวค่ะนู่นตัวที่สามออกมาแล้วค่ะ นี่น้องกำลังออกมาเรื่อยๆค่ะ น้องกำลังเริ่มออกมาแล้วค่ะ ออกบ่กี่ตัวค่ะ สอง สี่ หก เจ็ด แปดตัว เก้าตัว สิบตัวอยู่ข้างในค่ะ ที่เหลือยังไม่ออกอยู่ค่ะ เดี๋ยวน้องจะค่อยทยอยออกมาค่ะพู้นหนึ่งโผล่มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาอาหารให้น้องกินมันค่ะ ค่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ